สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกับช่องนกนาพาแซ่บเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ลงคลิปโดนละค่ะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะค่ะเนาะวันศุกร์เดี๋ยวนกนาสิพาชมสวนก่อนไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะฝากช่องนกนาพาแซ่บไว้เด้อค่ะเด้อผู้ใดเข้ามาใหม่มาเก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนกนาพาแซ่บนะจ้า อันนี้ตานกนาก็เฮ็ดได้มายี่สิบกว่าวันนั่นล่ะค่ะ บางคนเพิ่นก็อยากเห็นเนาะค่ะเนาะ นกนาก็เฮ็ดเฮ็ดเพราะว่า อันมันอันเป็นไขมันมันบังตาบางนี้มันอัน มันแย่ตาเนาะค่ะพี่น้องมันเป็นน้ำตาไหลนกนาก็เลยไปเอาออกก็ซะดอก ใกล้สิดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆสำหรับผู้ห่วงใยมาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพานกนกนาบ่ได้ลงคลิปโดนละค่ะไปยังหายไปไสเนาะมาตั้งแต่บ้านยายก็บ่ได้ลง ค่ะมันไปโรงเรียนมันก็บ่มีแนวลงเนาะค่ะมันยาก เดี๋ยวมื้อนี้นกนาก็ขอบขอบบุญขอบคุณหลายๆผู้ใดที่ติดตามเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่ติดตาม เดี๋ยวนกนาสิพาไปอัปเดตสถานการณ์โรงเรียนเนาะค่ะเปิดเทอมเป็นจั่งใดนกโรงเรียนนกนาอยู่ไสเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดผู้ใดเข้ามาใหม่นะคะ อันนี้คือผักเคี่ยวที่นกนาปลูกไว้มันเหลือซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง มันฮ้อนหรือมันจั่งใดเหม็นมันนี่เด้อค่ะพี่น้องมันเหี่ยวมันเปื่อยตายเบิด นกนาหามออกหามเข้าใส่กระถางไว้พอได้ปั่นค่ะผักเคี่ยวราชินีใบผักเพิ่นว่าเอาไว้ถ้าปั่น ปั่นใส่บักนัดเด้อค่ะพี่น้องมันจะบ่ขมอันนี้เบี้ยมันนกนาเพาะอยู่นี่นกนาสิลงกระถางใหม่ หามออกหามเข้าอยู่ค่ะพี่น้องนี่หามออกยามมื้อยามกะเว้นถืกแดดมาหน่อยนึงก็เอาเข้าห่มยามมื้อแลงก็เก็บเข้า ในชายคาย้านฝนตกใส่มันบ่หลายเนาะค่ะเนาะ ส่วนนกนาก็สิฮกๆแน่สวัสดียามเช้าค่ะ ตัดแต่รอเทิงนี่ล่ะบ่มีเวลาตัดตัดไปเทิงๆนี่มันหกหลาย ตะกี้ปลูกผักนกนาเซาปลูกแล้วค่ะ อันนี้บักฮุ่งเตี้ยได้พี่น้องนี่ นกนาปลูกขึ้นมาอีกสามต้นนี่บักฮุ่งเตี้ยกำลังสิเป็นหน่วย ผลตัวมันเป็นหน่วยอยู่ผลนกนาสิซูมให้เบิ่งนี่ต้นหนึ่ง อันนี้ต้นพ่วงข้ามลงละค่ะไม้ไผ่ลงนกนาบ่ทันมีเวลาอยู่ มีซุ่มบนนี้หามเขาเขาห่มตายเบิดละค่ะเขี้ยวนกนา อันนี้ต้นหนึ่งค่ะบักฮุ่งเตี้ยปลูกแทนนั่นน่ะ ใส่อิฐบอกตะกี้มันเป็นต้นม่อนบอลีนกนาปลูก บักนาวก็ดกดกค่ะพี่น้องดกอีหลี อันต้นบักทุเรียนนกนาใบโลนเบิดจะมันเป็นหยังเหม็นมันนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตอนฝนตกแห้งๆน่ะบัดนี้ ใบโลนจักเพิ่นสิย่างบ่ อันนี้บักฮุ่งเตี้ย สูงขึ้นมาหน่อยหนึงแล้วค่ะนี่ผลหน่วยเพิ่นเห็นบ่พี่น้องนกนาสิเปิดผลหน่วยเพิ่นค่ะกินอยู่ตลอดปีตลอดชาตินะคะแต่ปินกินมาสองปีแล้วบักม่วงต้นโอ้บักฮุ่ง บักนาว บักนาวก็ดกดก อากาศดีค่ะมื้อนี้ทางอุบลฝนตกเด้อค่ะตกบ่แห้งเท่าใดแต่ว่าก็มีลมมาพี่น้อง ก็ระวังฟ้าระวังฝนเด้อค่ะเด้อพายุฤดูร้อนมันน่ากลัวเนาะตรงหน้าได้เห็นข่าวทางอันที่ว่ามันถล่ม อ่าโรงเรียนก็ เสียใจกับญาติผู้ปกครองผู้เสียชีวิตเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีอยากผู้ใดให้มันเกิดแต่ว่ามันเกิดไปแล้วเราก็ ต้องทำใจเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อภัยธรรมชาติเฮาบ่ได้อันนี้ เห็นบ่ทางใต้นกนาบ่ทันได้ตัดหญ้ามันรก ภัยธรรมชาติเฮาก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ เฮาบ่ฮู้ บ่ฮู้มื้อเกิด ฮู้แต่มื้อเกิด แต่ว่ามื้อเฮาไปเฮาบ่ฮู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ต้องทำใจก็เสียใจนำเด้อค่ะเด้อ กับญาติผู้สูญเสีย อันนี้บักพริกในกระถาง นกนาก็ลกเอาแต่หญ้าในกระถางนี่ล่ะซะก่อน เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิลงมาตัด ค่อยๆตัด พอมีเวลาแฟนนกนาก็ตัดออก นกนาก็ตัดซอยเพิ่นอยู่ บักพริกในกระถางดกๆพี่น้อง อยู่ในวงบ่อนกนาเอาอั่นปุ๋ยขี้งัวใส่ เดี๋ยวสิมาตัด จะพาพี่น้องเบิ่งหยังล่ะมันรกว่าซั่น นกนากินผักในกระถางที่มันมีนี่ล่ะค่ะ พู้นบักนาวต้นนี้ดกดกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พู้น มือถือนกนามันก็บ่ซูมดอก พู้นหน้าบ้านก็น้ำกำลังสิขึ้น กำลังสิเต็มขึ้นมาอีก แต่กี้มันแห้งมันบกลง อันนี้นกนาปลูกบักเขือ มีบักเขือเปราะสีม่วง นี่บักเขือเปราะสีม่วง กำลังออกดอก อันเปาะ อันบักเขือ บักเขือธรรมดาเฮาที่เนียนที่ซุปนะคะพี่น้อง ว่าทันได้มันรกหญ้าอยู่ หญ้าขึ้นไวๆหน้าฝนเนี่ย สุดยอดอีหลีตัดหญ้าขึ้นไปคราวเดียวคราวเดียวเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันก็ยังเช้าอยู่ แฟนนกนาพาลูกไปกินข้าวทางนอก เพิ่นไปกินก๋วยจั๊บว่าซั่นมื้อนี้เพิ่นอยาก เพิ่นเลยก็มี นกนาก็เลยมีเวลาย่างจักหน่อยหนึ่ง <laughs> เป็นจั่งใดคะชีวิตทำงานพี่น้อง คันนกนากลับกล้องมานี่มือถือนกนากลับกล้องบ่ได้เด้อค่ะ กลับกล้องปึ๊บได้ปิด ปิดคลิปใหม่ ปิดกล้องใหม่แล้วบัดนี้ก็ไปเปิด ไปเปิดวิดีโอใหม่อีกก็ต้องไปตัดต่อนะคะเนาะ ตัดต่อนี่ใช้เวลาโดน เฮ็ดคลิป YouTube นี่ก็ต้องแปดนาทีเด้อค่ะ โฆษณาจั่งสิลงได้ จั่งสิสร้างรายได้ได้นะคะเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้นกนาเนาะค่ะเนาะ นกนาเป็นไผ นกนาก็เป็นพี่สาวลุงเคนนั่นล่ะค่ะ บ่ค่อยได้พ้อกันดอกค่ะในช่วงนี้เพิ่นยากตั้งแต่งานศพหลานพู้น ลุงเคนเลาก็ไปเบิ่งแม่อยู่พู้นแหล้ว นกนาก็เที่ยวโทรหาเอา ยายเลาก็พออยู่อยู่ พู้นล่ะวันที่สิบ สิบสี่ สิบสี่กรกฎาคมพู้นล่ะจ้าพี่น้องเพิ่นจั่งสิมาอีก มาตามหมอนัด ตานกนายังเจ็บหลายๆอยู่ค่ะ บ่ทันเซาง่ายดอก สงสัยสิ ซั่วสิเข้าร่องเข้ารอยบ่สิหกเดือนพู้นบ่นกนา สามเดือนหกเดือนพู้นล่ะค่ะ ชั้นตาก็สิบ่เหลือเท่าใดดอกค่ะ เพราะว่าเราไปเอาไขมันออก มันบังตาเนาะ เดี๋ยวนกนาสิพาไปเบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งผักหวานป่า ผักหวานป่า กลับกล้องอีกอะ ปิดไปอีก ตัดต่ออีก <laughs> ผักหวานป่าอยู่หลังบ้าน อันนี้ต้นนั่น ต้นมะขามเทศค่ะ เป็นพี่เลี้ยงเพิ่น นกนาตัดลงหลายเทื่อละ นี่ต้นผักหวานป่านกนาพี่น้อง มันแซมอยู่นี่ค่ะ มันแซมต้นมะขามเทศนกนาตัดออกเบิดระยะมันเพิ่นตายมันแดดหลายให้เพิ่นเป็นพี่เลี้ยง ต้นเพิ่นบ่ลำบ่ใหญ่ดอกค่ะพี่น้องแต่เพิ่นสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะนี่ ใบเพิ่น จักพันธุ์อีหยังล่ะนกนาซื้อมาต้นเอาในมันมาเพาะ ได้ต้นหนึ่งนี่ต้นที่สองอยู่หม้องนี่เตี้ยๆบ่ขึ้นบ่ไปบ่มาหรือว่าต้นมะขามเทศบังเพิ่นบ่ซั่นดอก นกนาก็ตัดลงอย่างนี้ก็ขึ้นใหม่นี่ค่ะ อันนี้บ่แม่นนี่ต้นข่อยเด้เนี่ย นี่ผักหวานป่าอยู่นี่นกนาบ่ได้ดึงอันหญ้าให้เพิ่น หลายแห้งปลูกกัน ปลูกไปสี่สิบห้าสิบต้นเหลืออยู่ซ้ำนี่นะคะนี่ต้นนึงยังอยู่นี่ นกนาก็เอาอันปุ๋ยน้ำขี้งัวอีหยังสิละมาหดเพิ่น หลังบ้านก็สิหดได้จักหน่อยแต่กี้มันเคยน้ำน้ำเคยท่วมผลมันมันมีทอยนี่นกนาก็เลยเอามาตันไว้นี่มันบ่ได้ฮอดพี่ดอกค่ะน้ำกระสอบทรายมันหนักกว่าเช่นนี้ต้นบักละมุดต้นนี้ กำลังงามค่ะ ปลูกนกนากินบักพร้าวอัน <laughs> เสียเก็บไปถิ่มอยู่กินบักพร้าวอัน แก้บวมตานะคะ กินว่าเป็นบักครั้งหนึ่งกองไว้จักหน่อยก็จังสิเก็บไปถิ่ม มันบ่ย่อยสลายง่ายเนาะค่ะเนี่ยอันบักละมุดต้นนี้ดกดก อันนี้บักม่วงเบายายมักกินแห้ง นั่นก็ปลูกไว้ที่มันบ่หลายก็ปลูกต้นใหญ่บ่ได้จ้าพี่น้อง ปลูกใหญ่บ่ได้เฮาก็ปลูกแซมไป ตัวได้ตายก็แล้ว หน้าหามต้นเขี้ยวออก หามออกหามเขาอยู่เฮือนก็สิหกประมาณนี้ล่ะ หกแหน่จักหน่อยอยู่ค่ะ ผ้าใบนี่ยังพันเอาออกอยู่นี่ อันนั้นลูกเล่นน้ำบ่ได้เก็บออกอยู่จังสิล้างออก ประมาณนี้ล่ะค่ะสวัสดียามเช้า น้องนาสิไปโรงเรียนถ้าน้องนาได้ถ่ายบรรยากาศโรงเรียนให้เบิ่ง นะคะเนาะ สถานที่ราชการเรื่องเทื่อเฮากัน น้องนาก็เป็นคนแบบว่าส่วนตัวเนี่ยลางเทื่อก็บ่อยากถ่ายดอก นะคะเนาะปุ่นบัวรดน้ำน้องนาว่าสิรดน้ำบางหันมันรดบ่ได้ ใดหรือว่าบ่ดังน้องนาว่าคนมาลักเอาใดไปแล้ว เลยบ้างบัวไปแงงไว้นี่ไปเบิ่งเอาสงสัยกระรอกกระรอกอาจสิกัดอัน มันนั่งอยู่ตัวนี่บักมอนบรีนี่มอนบรีก็ยังอยู่ค่ะพี่น้องขึ้นมาใหม่เอาไปปั่น กระรอกมักกัดสายไฟพี่น้องกระรอกหลายหลายอยู่สวนนกนานี่คุณค่ะมอนบรีพี่น้อง ดกอีดีเด้ คุณ สุดยอดเลย คัก ประตูก็บ่ได้ปิดบ่แม่นยุงเข้าบ้านแล้วบ่จัก หรือว่านกนาเอาอันนั้นน้ำมักอันนั้นมามาหดต้น มาหดต้นกล้วยไม้ผู้ใดอันเคยปลูกกล้วยไม้แล้วมันงามมันเขียวมันออกดอกเป็นไม่ได้จ้ะพี่น้อง คนรถมันแห้งมันแล้งหลายมันรถนี่แต่ว่าเพิ่นแทงหน่อขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็ บ่ได้มานั่งพู้นค่ะ ดอกกล้วยไม้ บ่แม่นดอกดอกใบมันเพิ่นแตกยอดใหม่จักหน่อยเพิ่นก็ออกดอกนกนาเอาอัน ฮอร์โมนไข่เอาอัน ที่เฮ็ดไว้นะคะเอามาเอามาหด บ่มีเวลาได้มานั่งเดี๋ยวสิมากวาดใบไม้พู้นรกนกนาบ่ค่อยถิ้มใบไม้เด้พี่น้องนกนากวาดเข้าเหง้าเพิ่น ส่วนทางนี้แต่กี้ว่าสิอั่นถมดิน ว่าจะถมดินปลูกต้นไม้เฮ็ดโรงเรือน เฮ็ดบ่ทัน อันมันมายากช่วงปิดเทอมคุณยายเพิ่นก็ป่วยนกนาก็เลยบ่ค่อยมีเวลา ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเจ้าของก็อั่น ไปผ่าตาก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง มันยากก็บ่เป็นหยังจั่งค่อยเฮ็ดนกนาก็สิเฮ็ดพู้นล่ะเมษาหน้าพู้นล่ะ เพราะว่าดินก็อยากได้ดินอันนั้นนะคะ ดินที่มันเป็นดินนั่น ดินไร่นานะดินที่ปลูกผักแล้วงามนั่นนกนาสิเอามาปลูกผักลงดิน นกนาก็เลยบ่เอาดินลงสา จะเฮ็ดอยู่โดมใหม่ เฮ็ดโครงหลังคาพลาสติกอะนะคะบ่แม่นโดมดอกเว้าไปซื่อๆดอก โครงเหล็กอะนะนกนาเว้าบ่ถูก หาช่างก็หายากยากเด้อพี่น้องบ่มีช่างนกนาก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดตอนนั้น ประกอบว่ามายากก็เลยบ่ทันเฮ็ด หน้าฝนก็สิประมาณนี้ล่ะอันเคี้ยวนกนานี่นี่ค่ะ เคี้ยวเหลืออยู่ส่ำนี่ล่ะนี่อายุสองเดือนพี่น้องนกนาเอาใส่กระถางบ่ทันกล้าปั่นกิน เห็นในคลิปเขาเจ้าต้นใหญ่อีหลีเด้อค่ะพี่น้องเคี้ยวเขาเจ้าต้นบักน้อยหนึ่ง นกนาปลูกมันบ่ใหญ่ ดินก็จั่งซี้ล่ะนี่นกนาก็หมักเอง อันนี้ก้าเพิ่นนี่ ก้าเพิ่นก็เป็นเหลืองๆเขาเหลืองเขานกนาเอาปุ๋ยมาอันเอาปุ๋ยอันขี้งัวเป็นน้ำมาฉีดแล้วว่า เน่าลงเลย ไปถามเพิ่นเพิ่นบอกว่าอั่นขายแต่ใบถามทะซื้อใบในเพจนะคะพี่น้องเอามาปั่นเขาเจ้าว่ากิโลละสามร้อยเป็นตอนซ้อนตอนซ้อน นะคะเนาะกิโลละสามร้อยมันปลูกยากสมพอสามร้อยก็พอซื้อเพิ่นอยู่ดอก โลหนึ่งก็ได้บักหลายหนึ่งปั่นได้กินตั้งโดน แต่นกนาก็ค่อยเล็มเอาอยู่นี่ล่ะ ผู้ใดปลูกเขี้ยวล่ะมันงามนั่นเม่นมาเด้อค่ะพี่น้องบอกวิธีนกนาแหน่นกนาเฮ็ดเบิดล่ะ หาบอกหามเขายังอยู่ซ้ำนี่ล่ะค่ะซุมมันนั่นตายเบิดแล้ว โอ้ยกล้วยไม้กำลังออกดอก กล้วยไม้พันธุ์นี่กำลังงาม เอานกนาอุ้ยงามแฮงค่ะพี่น้อง กล้วยไม้นกนา ก็ฝากช่องนกนาพาแซ่บให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนกนาพาแซ่บนี่เด้อจ้า ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนกนาใส่มือเดียวที่เขามา ติดตามผู้ลงคนเพิ่นบอกว่าอันนั้นเป็น เอฟ ซี ป้าแจ๋วลุงเคนเพิ่นก็ติดตามก็ขอบคุณหลายๆค่ะนกนาก็ซาบซึ้งน้ำใจเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดไป ถามว่ามันได้บ่ก็บ่ค่อยได้ล่ะนกนาก็เฮ็ดไปเนาะพอได้พ้อพี่พ้อน้องเนาะค่ะเฮาอยู่บางเทื่อโลกโซเชียลมันก็เป็น มันก็เป็นนั่นดาบสองคมอันหนึ่งก็เป็นมีหมู่อันหนึ่งก็ลางเทื่อก็ถ้าเฮาแอนตี้หลายเฮาคิดหลายเฮาก็อันนี้ถ้าเฮ็ดเฮ็ดแนวนี้มันก็คิดบ่ได้ดอกลางเทื่อเนาะคนเฮามันต่างความต่างมุมมุมมองในการคิดเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจมาเบิ่งคลิปให้นกนาจนจบนะคะเนาะก็ฝากเบิ่งโฆษณานกนานำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นกนาก็สิพยายามลงคลิปอยู่แต่จักสิลงอีหยัง <laughs> มันบ่ได้ไปไสจากเรือนมาบ้านจากบ้านไปเรือนนะคะเนาะมันก็บ่ค่อยมีคอนเทนต์อีหยังที่อันนี้ก็ถ่ายๆไปพอได้อั่นลางเทื่อพี่น้องเม้นมาก็พอได้อั่นพอได้ตอบนะคะพอได้อ่าน <laughs> ก็บ่ได้หวังอีหยังมากมายดอกค่ะเนาะ บางคนเพิ่นถามว่าจะหวังอีหยังก็หวังมีหมู่นี่ล่ะ มีหมู่ทางโลกโซเชียลนี่ล่ะค่ะ พู้นต้นดอกมันป่านกนา ดอกกำลังสิเบิดละ นกนาก็สิไปโรงเรียนก่อนค่ะพี่น้องเจ็ดโมงละเจ็ดโมงสิบแล้ว ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเป็นกำลังแรงใจฝากช่องนกนาพาแซ่บนี่เด้อค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องแน่คนบอกว่าทำไมไม่ลงคลิปทุกวันจักใส่นกนาลงอีหยัง <laughs> อยากฮู้เลยอีหยังที่มันนกนาพอเปิดเผยได้นกนาก็สิเปิดเผยค่ะเพราะว่าโลกโซเชียลเนี่ยลางเทื่อเฮาสิไปลงบ่ซุอย่างมันก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวคนในเรือนนี่ก็บ่ได้หมายความว่าเขาสิอยากลงกล้องนำนกนาเบิดซุคนเด้ค่ะ <laughs> เขาบ่ลงก็บ่ได้หมายความว่าเขาบ่อั่น เขาบ่มีอันนี้บ่มีอัธยาศัย คนเฮามันชอบบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ คือแฟนนกนานี่บ่มักออกกล้องเด้ แต่ว่าถ้าพี่น้องมาเพิ่นก็เพิ่นก็เฮ็ดนำอยู่จังซี้นะคะ แต่ว่าโดยโดยรวมถ้าเห็นนกนาตั้งกล้องนี่ลูกคือกัน เขาเริ่มใหญ่เป็นบ่าวเขาก็บ่อยากเฮ็ดผู้น้อยก็พอห้ามพอพอพอบอกได้อยู่แต่ผู้ใหญ่นี่บ่เฮ็ดดอกค่ะพี่น้องเขาเป็นบ่าวเขาใหญ่ล่ะนาก็บ่ได้ว่า แต่เฮ็ดให้แม่อยากเฮ็ดหยังซอยก็เฮ็ดอยู่ ฝากช่องนกนาพาแซ่บไว้เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ